เค เอ่อ เขาถามว่า สวัสดีครับ อาจารย์ประภาส ผมได้ฟังการหา Fair Price ของอาจารย์และมีคำถามอะครับ พอจะตอบได้ไหมครับ คือว่าถ้าเราหาราคาเหมาะสมของปีนี้ได้แล้ว และราคาปัจจุบันยังถูกมาก
ครับ ครับ
ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมครับ ที่สิ้นปีราคามันก็ไม่วิ่งไปหา Fair Price ตามที่คิดไว้ ทั้งๆที่ อี พี เอส ที่คาดไว้ก็มาตามที่คาดไว้ หรืออาจจะใกล้เคียงครับ อี พี เอส คือกำไร
ครับ ครับ
ต่อหุ้นครับ
คำถามคืออะไรนะ <coughs> ที่บอกว่ามันเป็นไปได้เหรอที่ราคาจะไม่วิ่งไปหา fair price เหรอ
มัน มันเป็นไปได้ไหมที่ คือคิดราคาของปีนี้แล้วอะ มันยังมีมอสอะ ถูกมาก
เยอะเลย
แต่เป็นไปได้ไหมว่า พอจบสิ้นปีแล้ว กำไรก็ได้ตามคาดด้วย แต่ราคาไม่วิ่งไปหา ตาม fair price อืม
คำตอบเป็นไปได้ครับ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหม <coughs> เพราะมันมีตัวแปรหนึ่งที่ไม่มีใครสามารถการันตีได้ว่าเราคิดถูก ตัวแปรนั้นน่ะชื่อว่า Fair พี อี
อะฮะ ครับ
คำถามคือ แน่นอนว่าวันนี้ที่เราคุยกันไปนะ เราบอกว่า Smart เอามา <chuckles> คลิปที่แล้ว Smart Money อ่ะเป็นคนกำหนดราคาหุ้น คำถามที่แล้วพอดีนะครับ
ครับ
Smart Money เป็นคนกำหนดราคาหุ้น ดังนั้นคำถามคือ สมมติกำไรก็ออกมาแล้วเบิร์ต กำไรก็ออกมาแล้ว
ครับ
ได้กำไรสุทธิตามนั้น
อืม
อี พี เอส ตามนั้น แต่ราคายังไม่ไป แปลว่าอะไร คำถามที่หนึ่ง ตลาดคิดผิด หรือคำถามที่สอง
อืม
เราคิดผิด
อืม
คำตอบอาจจะเป็นข้อสองก็ได้ คือเราอาจจะให้ Fair พี อี ที่สูงเกินไปก็ได้ครับเบิร์ต เป็นไปได้ครับ
อืม หรือตลาดอาจจะคิดผิดก็ได้
เป็นไปได้ หรือ ตลาดอาจจะคิดผิดก็ได้เช่นกัน ก็ได้เช่นกัน
อืม
คำถามคือเรามั่นใจไหม วัดตรงนี้
เพราะพี่ก็เคยเจอเหตุการณ์อย่างงี้หลายครั้ง
เคยเจอมาแล้ว ใช่ เป็นไปได้ครับ เป็นได้ทั้งคู่
อืม
เช่น เช่นอย่างนี้ครับ ถ้าในข้อแรกก่อนนะ เอาข้อสองก่อนแล้วกัน ข้อสองคือเราคิดผิด เช่น
อืม
เราอาจจะมีวิธีการกระบวนการในการหา Fair พี อี มาที่ ที่มัน เช่นหาค่าเฉลี่ย
อืม
ไอ้การหาค่าเฉลี่ยเนี่ย คำถามคือมันใช้ได้ มันใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เอ่อ หุ้นตัวนั้นน่ะ มันอยู่ใน stage เดิม
อืม
stage เดิมคือแบบโตแบบเดิม คุณภาพเดิม อ่า แต่ถ้าลองนึกภาพตามพี่นะเบิร์ต
อืม
พี่ถามว่าเบิร์ตว่าบริษัทเดียวกันนะ บริษัทเดียวกันนะ
อืม
ตอนโตเร็วอ่ะ กับตอนโตช้าเนี่ย ควรมี พี อี เท่ากันไหม ไม่ make sense เปล่า ใช่เปล่าเห็นภาพไหม
อืม
ดังนั้นเนี่ยหุ้นมันจะเติบโตเร็วก่อนโตช้าใช่เปล่า
อืม
ดังนั้นไอ้ตอนโตเร็วๆเนี่ย <clears throat> แน่นอนว่า พี อี มันจะสูง
อืม
พอวันใดวันหนึ่งเนี่ยเขาเริ่ม พี อี ตกลงมา เพราะเขาเติบโตช้าลงแล้วไง ตลาดรู้ไงว่าเขาโตช้า จึงให้ พี อี ลดลง คำถามคือ
อืม
แต่ถ้าเรายังหาค่าเฉลี่ยรวม พี อี สูงๆอ่ะ เราจะคิดผิดผิดทางทันที
อืม
อ่า นะฮะ ดังนั้นเนี่ยผิดได้นะ ข้อแรกคือผิดได้ ถ้าเราไม่เข้าใจภาพอนาคต ตลาดมองอนาคตเสมอ
อืม
แต่บางทีเราเนี่ย <clears throat> ชอบใช้ข้อมูลในอดีตมากเกินไป อ่ะเนี่ยคือข้อที่สองที่เราผิดพลาดได้
อืม
แต่ข้อ เอ่อ ข้อหนึ่งเนี่ย <clears throat> คือตลาดผิดพลาดได้ไหม ตลาดก็ผิดพลาดได้ เช่น
อืม
ตลาดเนี่ยอาจจะกังวล กังวลปัจจัยอะไรบางอย่างเบิร์ตที่เป็นความเสี่ยง อ่า
อืม
เป็นไปได้ บางทีเนี่ยตลาดกังวลความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับบริษัท ทำให้เกิดการ discount ราคาลง
อืม
discount ราคาลง เอ้ย แบบ เอ้ย มีความเสี่ยงนะ เอ้ย เนี่ยมีคู่แข่งนะ เฮ้ย <clears throat> คู่แข่งอะรายใหญ่มากเลยนะ
อือๆ
แกจะอยู่ได้เหรอ แกจะโตต่อได้เหรอ เก็ตไหม
อืม
เห็นไหมเห็นไหม เห็นภาพไหม <clears throat> พอมีความเสี่ยงปุ๊บ ตลาด discount ลง ถ้าสุดท้ายเนี่ย
อืม
เวลาผ่านไป แล้วค้นพบว่าบริษัทนี้พิสูจน์ได้ว่า เอ้ย คู่แข่งทำอะไรเขาไม่ได้ เติบโตต่อเนื่อง
อืม
อ่า ตลาดถึงจะ อุ๊ย เก่งว่ะ เฮ้ย เป็นผู้นำว่ะ ใช่ไหม มีความสามารถในการแข่งขันว่ะ อ่า อย่างเงี้ย ตลาดถึงจะกลับมาให้พรีเมียมขึ้น อ่าครับ
อืม
เกิดขึ้นได้สองทางครับ
อา โอเค